และนี่คือ 3 วิธีเช็คง่ายๆ ว่าคุณจะได้รถเก่าค้างสต็อก หรือว่ารถใหม่ป้ายแดง ก่อนคุณจะตกเป็นเหยื่อครับ ถ้าวันนี้คุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของเซลล์ที่ขายรถราคาถูกๆ ส่วนลดแรงๆ สุดท้ายก็ได้รถแต่งหน้าทาปากรถย้อมแมวนะครับ วันนี้ผมมี 3 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเช็คอายุรถได้ด้วยตัวคุณเองครับ จุดแรกเลยนะครับ ให้คุณดูที่โฉมรถภายนอกและภายในควบคู่กันครับ เพราะสมัยนี้ครับรถค้างสต็อกบางคันก็สามารถนำไปแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับผมก็ทำให้ดูเหมือนรถรุ่นใหม่ได้แล้วนะครับแต่บางทีนะครับเขาอาจจะลืมเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในก็ได้นะครับอย่างเช่นอาจจะมีหน้าจอสัมผัสเพิ่มขึ้นมาไหมรุ่นใหม่แต่รุ่นเก่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณดูทั้งภายนอกและภายในควบคู่กันไปครับจะช่วยลดโอกาสของการได้รถย้อมแมวเข้ามาขับครับและจุดที่2ครับให้คุณสังเกตวันที่ผลิตของเข็มขัดนิรภัยครับหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถประมาณการวันที่ผลิตรถนะครับได้จากอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถยนต์ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมสายเข็มขัดนิรภัยนั่นเองครับต่อให้รถของคุณนะครับจะถูกย้อมแมวแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมานะครับแต่ตัวเลขเหล่านี้จะไม่มีทางเปลี่ยนตามนะครับซึ่งจะสังเกตได้จากบริเวณสายของเข็มขัดนิรภัยครับจะมีป้ายดำๆซึ่งจะมีวันที่ผลิตคือ MFD เขียนติดอยู่นะครับอย่างรถคันนี้จะมีตัวเลขอยู่ที่ 2022 ครับนั่นหมายความว่าผลิตปี 2022 คือปีล่าสุดปัจจุบันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่มีทางเป็นรถย้อมแมวได้แน่นอนครับผมและตำแหน่งสุดท้ายนะครับให้คุณสังเกตรหัสตัวเลข 4 ตัวบนหน้าแก้มยางนั่นเองครับ โดยถ้าหากว่าคุณดูตามเข็มนาฬิกานะครับคุณจะเจอรหัส 4 หลักอยู่ประมาณตรงนี้นะครับตรงแถบดำๆตรงนี้นะครับจะมีเลข 4 ตัวอย่างรถคันนี้เป็นเลข 0322 นะครับ032 หลักแรกนะครับจะเป็นสัปดาห์ของปีนะครับนั่นก็คือสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกรานั่นเองนะครับผม ส่วน 22 นี้ก็คือปีที่ผลิตก็คือปี 2022 นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถคันใหม่แน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ 3 วิธีเช็คอายุรถง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเองครับถ้าคุณเอาไปทำตามครบ 3 ข้อนี้นะครับผมรับรองได้เลยครับว่าคุณมีทางได้รถย้อมแมวเข้ามาขับแน่นอนครับ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับด้านยานยนต์คุณสามารถติดตามเราได้ที่เพจฝ่ายขายฟอร์ดน่านครับ ทุกวันพฤหัส7โมงครึ่งจะมีคลิปดีๆเหล่านี้ส่งตรงมาหาคุณ หรือถ้าคุณต้องการคุยกับเราแบบ 1 ต่อ 1 คุณสามารถแอดไลน์เรามาได้ที่ @Ford Tangjitnusorn ครับ